มาดูสวนสมุนไพรนะครับ วิสาหกิจชุมชนเกษตรสร้างสรรค์ คุณลุงบุญรัตน์แม่ดูแล ลุงบุญรัตน์พาชมสวน มาดูว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ ที่เรามาลงไว้นะครับ ตองแตกนะครับ ตองแตกดูใบของเขานะครับ การแตกของใบ หนึ่ง แตกหนึ่งแตกสองแตกสาม มีหมดเลย นี่ครับ นี่ ตองแตก ตัวนี้เป็นโคคาน โคคานนะครับ แก้เมื่อย โคคานขึ้นสวยเลยนะครับ ตองแตกนี่ช่วยระบายถ่ายพิษนะครับ
ก็รอเก็บแล้วก็
วานิลา วานิลา นี่วานิลาขึ้นต้นมะพร้าวกำลังสวยเลยนะครับ กลิ่นวานิลาก็คือมาจากต้นนี้นะครับ เป็นฝัก ฝักนะครับ พอเขาออกฝักก็เอาฝักไปหมักนะครับ จะได้กลิ่นวานิลา นี่ส้มเสี้ยวครับ ดูใบเขาเหมือนพวก ตัว ชงโคอะไรพวกนั้นนะครับ
โอ้โห
นี่ อ้าว
ต้มเชื่อเขาปล่อยใบคล้ายๆกันเนาะ
นี่ครับ เหมือนพระอาทิตย์ตรงนี้นะ นะครับ แตกออกมาเป็นกลีบแบบนี้ รสเปรี้ยว กัดเสมหะฟอกเลือดนะครับ ต้นนี้โลติ้นนะครับ โลติ้น หางไหลขาว เป็นยาเบื่อนะครับ เป็นยาเบื่อ เบื่อปลา แต่เรากินปลาได้นะ พอมันหมดพิษแล้วเราก็เอาปลามากินได้ นะครับ โลติ้น กระเบียนกระเบา กระเบียนกระเบา แก้โรคผิวหนังนะครับ เป็นฝ้าเป็นกระโรคผิวหนัง โรคเรื้อนกวาง นะครับ สะเก็ดเงินพวกนี้นะครับ ดีมากนะครับ น้ำมันจากเมล็ดนะครับ กระเบียน อันนี้เป็นยาเกี่ยวกับ แก้เลือด แก้พิษโลหิตนะครับ มะกานะครับ มะกา หลังใบเนี่ยจะสีออกเทานะครับ เห็นไหม ลูกเขากินได้นะครับ เป็นเม็ดดำๆ ลูกสุกเม็ดดำๆ อร่อย เราใช้ใบมะกานะครับ ใบมะกา พญามือเหล็ก พญามือเหล็กเห็นไหมครับ กลุ่มเดียวกับมะเกลือนะครับ อีเบนนาซี่นะครับ พญามือเหล็ก แก้พวก แก้ไข้นะครับบำรุงกำลังแก้ไข้จับสั่นพยายามมือเหล็กถือเหล็กจนสั่นแก้ไข้จับสั่น ชะมวง ชะแปลว่ากิน มวงแปลว่ามะม่วงกินแล้วเหมือนมะม่วงก็เลยเรียกว่าชะมวง แกงหมูชะมวงนะครับเปรี้ยวกัดเสมหะฟอกเลือด กำลังช้างสาร กำลังช้างสาร นะครับ บำรุงกำลัง ไปต้มไปดองเหล้านะครับ กำลังช้างสาร ทำเป็นชาชงก็ได้นะครับ มะหาดมะหาด สีต้นสวยมาก นะครับมะหาดนี่เปลือกเปลือกเขา สวยงามเป็นลาย ใบเขาจะสักๆนะครับ มีกำมะหยี่นะครับ อ่าด้านหน้าสักๆท้องใบนี่เป็นเหมือนกำมะหยี่นุ่มๆมะหาดเอาแก่นมาต้มเป็นปวกหาดถ่ายพยาธิ นะครับมีช่วงหนึ่งเขาไปทำเป็นยาทำให้ผิวขาว มะหาด โปร่งฟ้า โปร่งฟ้านะครับ นี้แก้พวก หอบหืดทางเดินหายใจนะมีเม็ดด้วย นี่นะครับ เม็ดเขารสชาติเหมือนลูกอมแฮกเลยนะครับ ลูกอมแฮก ที่เขาเรียกโป่งฟ้าเพราะว่าเอาใบเขาส่องดู นะครับจะมองเห็นได้ เห็นไหมครับ ส่องแดด เห็นต่อมน้ำมันไหมครับเขาเรียกว่าโป่งฟ้านะ สาธร สาธรนำมาทำน้ำปลา ให้รสชาติกลมกล่อม น้ำปลาชีวภาพ ไม่มีเกลือ หอมด้วย เปล้าน้อยสมุนไพรในตำนานแก้โรคกระเพาะ บำรุงธาตุ ใบนุ่มๆนะครับเปล้าน้อย ดูใบออกใบแก่เขาจะออกเป็น สี ทองแบบนี้นะครับสีเหลืองทอง เป้า การบูนต้นการบูนการบูนต้นไม้ประจำกระทรวงสาธารณสุข สังเกตจุดสังเกตคือ ต้นเขาจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ ต้นเขาจะเป็นสีเขียวๆอ่า ใบก็จะมีสารน้ำมันหอมระเหย นะครับหอม ใบอ่อนนะครับสีเขียวอ่อน ใบแก่ก็เข้มขึ้นมาหน่อยนะครับ เขี้ยวงูนะครับเขี้ยวงูแบบ ใบใบเหมือนกระด้ง เอาไว้ใส่พวกยำพวกอะไร เป็น appetizer ได้ดีนะครับใบอ่อนเนี่ยใส่เป็นยำแล้วก็กินได้ทั้งใบเลยเป็นถ้วยแบบ ชีวภาพดีมากนะครับ นี่เขี้ยวงูช่วยขับปัสสาวะนะครับ คนที่มีปัญหา เกี่ยวกับการปัสสาวะขัด นะครับพวกนี้มาลองชิมเมนูเราได้นะครับ ที่บ้านเห็ด <laughs> ติดเกาะ ติดเกาะอะไรนะคุณลุง
นะ ติดเกาะร่องสวน
ติดเกาะ
ร่องสวนคาเฟ่
ติดเกาะล่องสวนคาเฟ่
ไม่ต่อ
เถาเอ็นอ่อนดูนะครับดูเถาเอ็นอ่อนจุดเด่นของเขาคือ ตรงเถานี่จะเป็นเปลือกร่อนๆออกมาแบบนี้นะครับ เปลือกร่อนๆเปลือกร่อนๆเหมือนพลาสติก
คือ สมุนไพรต้องกระจายแล้ว อยู่เป็นจุดๆอย่างเงี้ย
นะครับ
เนี่ย มันไม่ได้
นี่นะครับเปลือกร่อนๆแล้วก็
มันแน่นอย่างนี้ไม้ใหญ่ นี่ก็ใหญ่นี่ก็ใหญ่
ใบเขาจะมียางนะครับ
ทั้งนั้นเลย อยู่ตรงนี้มันไม่ใช่ละ
นะใบมียางนะครับ
ไม่โตสำหรับเนี้ยต้องโตแล้ว
ใบมียาง ยางขาวนะครับ
ไม่ได้
เถาเอ็นอ่อนใช้เถา
เป็นแม่เป็นแม่
แก้ปวดเมื่อยนะครับ
เป็นแม่
แก้ปวดเมื่อย
แม่พันธุ์แล้วก็นั้นแล้วไปขยายเอาออกไปข้างนอก
อืม
อย่างนี้ได้
แต่ต้องตากให้แห้งนะครับให้ยางเขาแห้งไปก่อน
ไอ้ต้นนี้
มีต้นนมแมวครับต้นนมแมว
มันมีมี
ติดลูกแล้วอันนี้ดอกเขานะครับดอก
ดอกใช่ไหมออกแล้วใช่ไหม
อ่าดอก
เออออกแล้ว
พอบานเรามาดมดูครับหอมมากกลิ่นนมแมวที่เราทำ ใส่น้ำแข็งใสอะ นมแมวเป็นพี่น้องเดียวกับพวกน้อยหนานะครับแอนโนนาซี่ บำรุงหัวใจกลิ่นหอม เจตมูลเพลิง
มันจะขยายยังไงเนี่ย
เจตมูลเพลิงแดง
เพิงขาวค่ะอาจารย์
บำรุงไฟธาตุ
เพิงขาว
ใช่ไหม
หนอนตาอยากนี่นะครับ
อะไรอ่ะ
แก้พิษโลหิตพิษเสมหะ เข้าพวกกลุ่มยามะเร็ง คนโบราณเขาเอารากข้างล่างนะครับปมรากเอามาใส่ในไหปลาร้าปลาร้าตัวหนอนก็จะขึ้นมาเขาก็เลยเรียกว่าหนอนตายอยาก
คง
เถาวันเปรียง นะครับนี่คือเถาวันเปรียงนะครับเถาเล็กอยู่
เยอะ
ดูลักษณะใบประกอบนะครับปลายใบมีหนึ่งนะครับ
โอ้ยก็เลย
ใบประกอบแบบขนนกนะครับ อืมปลายใบมีหนึ่งใบนะครับ
เป็นบาร์ที่สุดยอด
มีใบอ่อนเขานะครับใบอ่อนเถาวันเปรียง
ไปยัง
แก้ปวดเส้นปวดเอ็นบำรุงกำลัง เชียงดาใช้ใบทำเป็นชา บางคนเขาไปผัดเนาะ ทำเป็นกับข้าว แก้โรคเกี่ยวกับน้ำเหลืองเบาหวาน ต่างๆ ผักเชียงดานี่ใบใหญ่มาก มีฝ่ามือ โอ้โห ใบนี้สุดยอด เชียงดานะครับ มะเม่าหลวง ยังไม่ออกลูกเดี๋ยวมาทำไวน์ เดี๋ยวมาทำไวน์นี่มะเม่ามะเม่า เกี่ยวกับน้ำเหลืองเกี่ยวกับเลือดลมดีนะครับมะเม่า สังกรณี ดอก อ่ายังติดดอกยังติดดอกให้ดูสังกรณี คู่กับตีชวา นี่นะสังกรณี เกี่ยวกับ บำรุงสตรีเพศ บำรุงกำลัง กระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบมอนนะครับ ตัวนี้ช่วย ให้ขับถ่ายง่ายนะครับมีเมือกมันนะครับ นี่ดอกของเขา กินสดก็ได้กินต้มลวกก็ได้นะครับ ว่านธรณีสาร
น้อง
ตระกูลเดียวกับมะยมนะครับว่านธรณีสารแก้ไข้นะครับ ดูดอกของเขาออกดอก
นี่ปลูกสามสิบ
โลดทนงนะครับโลดทนงขาว
ขาวกับแดง
โลดทนงมีขาวกับแดงนะครับดูการออกของเขานะครับยูฟอร์เบีย ลูกเป็นพลูแบบนี้นะครับ อืม นี่ตัวลูกใหญ่ นะครับ โลดทนง ตัวนี้เท้ายายม่อมนะครับเท้ายายม่อมแก้ไข้ขึ้น สูงมาก
ขึ้นตรงนี้ด้วย
มีดอกขาวดอกแดงนะครับรอดูดอกออก
รอออก
เท้ายายม่อมอยู่ในยาห้ารากนะครับ ยาห้ารากนี่นะ ช่วงนี้โควิดกำลังหายากนะครับ เท้ายายม่อมก็เป็นที่ต้องการ กรุงเขมา นะครับกรุงเขมา มีขนนะครับเห็นไหมครับมีขนนะ มีขน กรุงเขมาขับลมบำบำรุงธาตุ เอาใบมาขยี้ขยี้นะครับใส่น้ำเกิดเป็นวุ้นได้นะครับใส่เครื่องปรุงเข้าไป ทางอีสานเขาเรียกว่า เครือหมาน้อยนะครับเครือหมาน้อย
หมาน้อยอ๋อคือเหมาคือหมาน้อย
อ่า พาชมสวนนะครับ อ่าร่มรื่นร่มรื่น <laughs> อ้อยแดงนะครับอ้อยแดงที่ใช้เป็นยา ลำเล็กๆนะครับอ้อยแดงนี่เทียบกับนิ้ว นะครับอ้อยแดงนะครับ ถ้าลำใหญ่ๆนะครับเท่าแขนนี่จะเป็นอ้อยดำเอาไว้ไหว้ครูนะนะครับอันนี้ช่วยขับปัสสาวะ ขับปัสสาวะนะครับแก้ปัสสาวะอักเสบ กระแตไต่ไม้ แต่ไต่ไม้ยาขับปัสสาวะนะครับ ดูที่เขาเรียกกระแตไต่ไม้เพราะว่า ตัวปมรากมันจะเหมือนกับตัวกระแตเห็นไหมครับ นี่เหมือนตัวกระแตไหมมีขนด้วย นะครับ ขับปัสสาวะนะครับ ช้าพลู ตัวยาประจำธาตุน้ำนะครับ ช้าพลู ขับลมบำรุงธาตุอยู่ในยาเบญจกูล ดีปรีนะครับ ตัวยาประจำธาตุดิน ของตัวยาเบญจกูลนะครับ ดีชะสะเจขิงนะครับดีปีชาภูสะค้าน เงาขิงแห้งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยาประจำธาตุดินนะครับ ดู ดูผลกลุ่มของเขานะครับเขาเรียกว่าลูกนะครับเปรียบเทียบกันกับชะพูนะครับตัวนี้จะอ้วนหนากว่านะครับ มีสองสายพันธุ์นะครับเท่าที่เคยเห็นคือตัว ลองก้ากับชาบ้านะครับลองก้าก็ฝัก ฟ้าทลายโจรนะครับตัวนี้กำลังดังเลยนะครับสำหรับช่วงโควิดของเรานะครับ ฟ้าทลายโจรนี่เลย ดูใบของเขานะครับ
ฟ้าทลายโจร
อ่าดูดอก
แต่ผ่าไว้
นะครับดอกแบบนี้นะ เล็กๆนะครับ ขมเย็นนะครับตัวยาแก้ไข้แก้เจ็บคอแก้ท้องเสีย ก็เหมาะกับอาการโควิดนะครับแต่ต้องรับประทานอย่างระมัดระวังนะครับเดี๋ยวตับพัง
ได้แล้ว
นี่ครับกำยานนะครับดูใบของเขา ต้นสีเทาๆ กำยาน
อ๋อนี่สมอเตี้ยโอเค
สะเดาดำสะเดาดำเนี่ยดำดีจังนะครับ
สมอเตี้ยกับมัน
ผมสดชื่นมากเลยสะเดา สมอเตี้ย เป็นเหมือนต้นสมอแต่ว่าเป็นพันธุ์เล็กนะครับสูงประมาณไม่เกินสองเมตรเขาก็จะออกลูก เป็นยาเกี่ยวกับ รูเปิดรูปิดนะครับรูเปิดรูปิดดีมาก ใช้ยาใช้เป็นยาแก้กรดไหลย้อนดีนะครับ
ใส่ร่มเงามาด้วย
ต้นเสนียดนะครับเสนียดใช้แก้ ไอแก้เจ็บคอนะครับทางเดินหายใจ ดอกเขาออกแล้วนะครับ นี่นะครับเสนียด อ่านี่นะครับ ส้มปล่อยนะครับก้านใบสีแดงนะครับส้มปล่อยฟอกโลหิต ครับเสมหะฟอกเลือด ปลาไหลเผือกนะครับดูลักษณะของเขานะครับใบเงา ลองหยิกลองดูนะครับ นี่ใบเหนียวนะครับขาดยากปลาไหลเผือกแก้ไข้นะครับ แก้ไข้ดีนักแลนะครับอยู่ในยาจันทลีลานะครับ ทางอีสานเรียกว่าหยิกบ่อทองแปลว่าหยิกไม่ค่อยขาด นะครับเห็นไหมครับ หยิกไม่ค่อยขาดนี่ใบเหนียวใบเงา ปลาไหลเผือก ต้นปีบหรือว่ากาสลองนะครับใบประกอบขนนกแบบสองชั้นนะครับนี่แบบสองชั้น แก้พวกทางเดินหายใจหอบหืด ริดสีดวงจมูกพวกนี้นะครับ บัวหลวงแดงนะครับ เกสรบัวหลวงดีบัวพวกนี้นะครับช่วยบำรุงหัวใจ มะพร้าวไฟหวานเปรี้ยวเจริญไฟธาตุนะครับ ทางเวียดนามชอบมากเลยกินน้ำมะพร้าวไฟแต่ทางบ้านเรา ใช้เป็นยานะครับส่วนใหญ่